ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แม่ไหมบ้านเบด บ้านทาเลีย ตำบลนาเชียก อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์
อายุเท่าใดล่ะคะปีนี้ค่ะ
อายุ71 ปี
คุณแม่เป็นหยังมาค่ะ
เป็นเบาหวานค่ะ เบาหวานแล้วก็เมื่อย เมื่อยแล้วก็ เพราะว่าใจฟอกไต ก็เลยบ่ฟอกก็เลยอยู่มาเรื่อยๆ
อืม
อันนี้มากิน
อันอยู่มาเรื่อยๆแล้วอาการเป็นจั่งใดแหน่ค่ะคุณแม่
อาการเมื่อยแต่เมื่อย
มีแต่เมื่อยบ่ค่ะ
ค่ะ
บ่มีเหี่ยวมีแรงเนาะ
บ่ มีแฮง
เฮ็ดหยังก็เมื่อยบ่ค่ะ
เฮ็ดหยังก็เมื่อยเฮ็ดหยังก็บ่ได้
อืม
เมื่อย
เมื่อย ฟอกไตก็บ่ได้ไปฟอกคือบ่ไปฟอกค่ะคุณแม่
บ่ได้ฟอก บ่ฟอกเป็นจั่งใดก็บ่ฟอก
โอ้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ฟอกจั่งใดก็บ่ฟอกแม่นบ่ค่ะ
บ่ฟอกแม่น
บัดนี้ตอนนี้เป็นจั่งใดคะคุณแม่
เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นนะกินไวยันเซนก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆพ่อใหญ่เหลงจ้า
ผู้ใดมาแนะนำค่ะ อ๋ออาเล้งมาแนะนำให้รู้จักกัน อาหารเสริมบ่ค่ะใช่ค่ะอาหารเสริมค่ะ
อาหารเสริมจ้า จ้า
อาหารเสริมวียอนเซ่ของบริษัท Yusuk เนาะค่ะเนาะ
เวียนเซ จ้า
อันแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดคะคุณแม่
ได้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็ดีขึ้น อันนี้ก็เลยมาบอกพ่อกินน้ำ
อืม
พ่อก็เลยกิน
แม่กินไปจักปุกแล้วค่ะ
วันนี้เกตปลูกแล้วจ้ะ
โอ้7ปุกหน้าตาสดใสเนาะค่ะ
จ้า
ต่างจากมื้อแรกเนาะ
จ้า จ้า
หน้าตาสดใสอีหลีค่ะ
จ้า ก็เลยมาแนะนำให้พ่อกินน้ำพ่อก็ว่าดีขึ้น
พ่อเป็นหยังค่ะพ่อเป็นหยัง
พ่อเราเป็นอันความดัน
อืม
ตาเป็นตา
ตาบ่เห็นหุ่ง
ตาบ่เห็นหง
อืมก็ดีแม่นบ่ค่ะ
อันนี้เราก็ว่าดีขึ้นเมื่อยก็เศร้าเมื่อยว่า
เออ
เออใคร
เดี๋ยววันสิได้ไปสัมภาษณ์คุณพ่อแหล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้คือว่าไปบอกข้างบ้านนำแม่นบ่ค่ะ
จ้าเขาก็เลยมากินน้ำ
โอ้
ก็แนะนำว่าเพิ่นเป็นไตเพิ่นเป็นอัน
อืม
ปอดเพิ่นเมื่อยเพิ่นพ่นยาทุกวัน
อืม
อันนี้ก็เลยแนะนำเพิ่นกินยาน้ำเพิ่นก็เลยสั่งมากระปุกหนึ่ง
อ
เพิ่นกินืแล้วก็เลยว่าท่านไหนรู้หรอกว่าเพิ่นอยู่คนละบ้าน
ม โอ้
ก็เลยให้เพิ่นไปกินก้อน2 เม็ดมันนี้เพิ่นเลยสั่งเอากระปุกหนึ่ง
โอ้ ญ้อนคุณแม่กินดีแล้วก็เลยบอกต่อเนาะค่ะเนาะ บอกบุญต่อเนาะ
จ้า จ้า
โอ้ ดีเนาะค่ะ คุณแม่เป็นมาจักปีแล้วก็ค่ะ
10 ปี
โอ้10 ปีเลยเนาะ
จ้า
ตอนนี้ก็บ่เมื่อย
จ้า
บ่เพลีย
จ้า
ไตบ่ได้ฟอกก็บ่เป็นหยัง ตอนนี้หน้าสดใสเนาะค่ะเนาะ
หมอก็บ่ได้ไปหาแต่ว่ากินไวยันเซนี่จ้า
อ๋อ แต่กินวียอนเซ่นี่บ่ได้ไปหาหมอจักเทื่อเลยเนาะ
บ่
โอ้ คลิปนี้เอาไปแบ่งปันบอกต่อตามสื่อต่างๆได้อยู่เนาะค่ะคุณแม่
จ้า
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ